เฮ้ยเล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 ยสวัสดีครับสวัสดีนิสิตทุกคนนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอะไรไม่ใช่รายการรายวิชา GE นะครับศึกษาทั่วไปนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง การเตรียมความพร้อมสู่ความเป็นผู้ประกอบการส่วนแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ขสมพนะครับขนส่งมพะเยานั่นเองนะฮะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับที่จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมสู่การเป็นผู้ประกอบการนะครับเดี๋ยวมาพบกับแขกรับเชิญของเรากันก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์ยู
สวัสดีครับอาจารย์เบิร์ตครับ
เดี๋ยวอาจารย์ยูแนะนำตัวกับนิสิตก่อนเลยครับผม
ครับผมอาจารย์ชาญชัยพรหมิครับจากสาขาวิชาการตลาดคณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์ครับ
ครับอยากจะถามอาจารย์ยูอะครับว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยครับเราควรต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับผม
ครับ สำหรับการเป็นผู้ประกอบการในปัจจุบันนะครับเราก็ได้มีการศึกษากันไว้หลายประการด้วยกันนะครับว่าคนที่จะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาควรที่จะมีคุณสมบัติหรือว่ามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมารู้ก่อนนะครับว่าก่อนที่จะเป็นผู้ประกอบการเราต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับสำหรับการที่จะเป็นผู้ประกอบการได้ก็คือคุณจะต้องมีไอเดียครับไอเดียนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับการทำธุรกิจไม่ว่าไอเดียนั้นคุณจะได้มาจากการที่ไปเสาะแสวงหาจากการที่ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปได้ร่ำเรียนมานะครับตรงนี้แหละก็คือจะเป็นสิ่งที่ช่วยผลักดันให้คนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ซึ่งไอเดียเนี่ยนะครับคนทั่วๆไปอาจจะมองว่าเป็นไอเดียที่ตลกมากเลยไม่สามารถที่จะไม่เกิดขึ้นจริงได้เหมือนเป็นโดเรมอนนะครับหยิบมาจากกระเป๋าประตูล่องหนอย่างเงี้ย
ครับ อ่าครับผม อ่า อ่าฮะ
นะครับคนแบบนี้แหละครับที่มีไอเดีย ที่เป็นไปไม่ได้พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะประสบความสำเร็จ
อืมซึ่งอย่างของเล่นของโดเรมอนในอดีตเนี่ยที่เราคิดว่ามันเวอร์มันเป็นไปไม่ได้ปัจจุบันก็มีขึ้นจริงแล้ว
นะครับ ใช่ครับผมตรงนี้ก็เห็นเราก็เห็นหลายๆอย่างนะครับที่พัฒนาจากไอเดียที่ไม่คิดว่าจะก่อให้เกิด
ครับผม ครับผม
สินค้าหรือว่าบริการอะไรขึ้นมาได้เลย
อ่า ครับ
นะครับ
ครับแล้วข้อต่อไปล่ะครับอาจารย์ยู
ครับสำหรับข้อที่2นะครับผมถามอาจารย์เบิร์ตก่อนว่าอาจารย์เบิร์ตเคยอ่านนวนิยายเรื่องสามก๊กไหมครับ
ผมอ่านหนังสือน้อยมากเลยครับผม
โอ้โหแต่อาจารย์เบิร์ตอาจจะเคยได้ยินประโยคนึงที่ฮิตมากเลยก็คือ
ครับ ครับ
รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง
อ่า แน่นอนครับผม
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับการทำธุรกิจเนี่ยเราจะต้องรู้จักสภาพแวดล้อมก็คือรู้คู่แข่งขัน
ครับ ฮะ
ว่าตอนนี้คู่แข่งขันเขามีสินค้าอะไรเขามีบริการอะไร
อ่า ครับผม
นะครับแล้วตอนนี้กลุ่มลูกค้าของเขาเป็นใคร
อืม
ส่วนอีกประโยคนึงก็คือรู้เรานะครับรู้เราเนี่ยก็คือต้องรู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเราเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ อืม
อะไรที่เราจะดึงเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์หรือว่าปัจจัยอะไรบ้างที่เราควรที่จะกำจัดให้มันหมดออกไปเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันสามารถดำเนินต่อไปได้นะครับ
อืม อืมครับผม
สำหรับข้อที่3นะครับ อาจารย์เบิร์ตตอนนี้มีเงินไหมครับ
มีครับเมื่อถามซะเสียเลย <laughs> มีน้อยแต่มีน้อย
<laughs> ก็ นะฮะก็สำหรับการเป็นผู้ประกอบการสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือต้องมีเงินทุน
อือฮึ
นะครับซึ่งเงินทุนเนี่ยนะครับจะมีมากมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการว่าจะสามารถจัดหามาจากที่ไหนได้บ้างนะครับ
อืม
ไม่ทราบว่าตอนนี้
อ่า
ในกระเป๋าอาจารย์เบิร์ตมี สักแสนหนึ่งไหมครับ
ไม่ถึงครับผมที่บ้านให้มาหลักสิบครับผม
โอ้โหอันนี้
อย่างนี้ครับอาจารย์ยูถ้าอย่างผมอ่ะผมมีไอเดียดีๆอย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่มีตังค์อ่ะผมต้องทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์เบิร์ตเดี๋ยวนี้นะครับผู้ประกอบการยุคใหม่เนี่ย
ฮะ
แค่มีไอเดียก็สามารถไปหาเงิน
อืม
มาใช้ในการดำเนินธุรกิจได้เหมือนกันนะครับ
ว่าไปเรื่อย
จริงๆครับมีแล้วครับบางคนได้เป็น10ล้านเลยก็มีนะครับ
เอ้ย ทำยังไงครับอาจารย์ยู
ก็แค่เราเอาไอเดียของเราเนี่ยนะครับไปแสวงหานักลงทุน
อืม
ซึ่งนักลงทุนพวกนี้เขามีเงินหนามีเงินก้อนใหญ่มากเลยเขาไม่อยากเอานิ่งๆวางไว้ในธนาคารนะครับเขาก็จะไปเลือกลงทุนกับผู้
ครับ ฮะอ๋อ
ประกอบการที่มีแนวคิดที่ สามารถที่จะพัฒนา
ครับ
เป็นสินค้าในอนาคตได้
อืม
พวกนี้แหละครับที่จะเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับ พวกผู้ประกอบการรุ่นใหม่
แล้วเราจะไปหาไอ้คนพวกนี้ได้จากที่ไหนอะครับ
นะครับ อันนี้นะครับเราก็จะมีเว็บไซต์นะครับอย่างเช่น
ครับ
500 ตุกตุก
ครับ
นะครับ พวก VC นะครับ
ครับ
Venture Capital ของ บริษัทการสื่อสารพวกนี้นะครับ
อืม อ๋อต้องไปหาดูด้วยต้องไปศึกษาก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับอืมอืมอ่ะแล้วข้อสุดท้ายล่ะครับผม
ครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับก็คือคนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับจะต้องมีตัวทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบนะครับบุคลากรหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีที่เอามาใช้ในการดำเนินธุรกิจนะครับโดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่ผมจะขอให้ความสำคัญมากที่สุดเลยก็คือในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์นะครับเพราะว่าการดำเนินธุรกิจหรือว่าดำเนินกิจการอะไรหลายๆอย่างจำเป็นที่ต้องใช้แรงงานของมนุษย์นะครับ
ครับ
งานบางอย่างอาจจะใช้เครื่องจักรทำได้แต่งานบางอย่างจำเป็นต้องใช้แรงงานของคน
อืม
นะครับของมนุษย์เรานี่แหละนะครับเช่นการคิดกลยุทธ์
ครับ
การให้บริการลูกค้าตรงนี้แหละครับที่เราถือว่าทรัพยากรมนุษย์เป็นทรัพยากรที่สำคัญที่องค์กรจะขาดหายไม่ได้เลย
อืม ครับ
นะครับผม
แล้วนอกเหนือจากนี้ล่ะครับยังมี ข้ออื่นอีกไหมครับที่จำเป็นสำหรับผู้ประกอบการ
ครับสิ่งที่จะเพิ่มเติมก็เป็นในเรื่องของเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เป็นยุคอะไรครับอาจารย์นี่เป็น
ครับ ยุคอะไรครับ
ยุค
โอ้ 4.0 ครับ
4.0
4.0
โอ้ถ้าอาจารย์ไม่รู้ 4.0 นี่ไม่ได้เลยนะครับ
โตครับผมครับ
ก็ 4.0 เนี่ยมันคือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนโดยเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อินเทอร์เน็ตนะครับ พวกอีคอมเมิร์ซต่างๆพวกนี้คือสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นผู้ประกอบการ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจก็คือตัว
ครับ
passion นั่นเอง
อ๋อ passion นะครับผม
นะครับใช่ ผู้ประกอบการต้องมี passion ครับ
อ๋อต้องมี passion นะครับ อ่ะสำหรับ นิสิตนะครับที่อยากจะรู้ว่า passion ในการเป็นผู้ประกอบการคืออะไรติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอบคุณอาจารย์ยูนะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ เกี่ยวกับ passion นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตหมด passion ก่อนแล้วกันนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม มา
ไปครับ
โอเค
ร้อน
โอ้โห
ไหวไหมครับไหวไหมครับอาจารย์ไป โอ้ยร้อน
ลำบากอะไรกันขนาดนี้เนี่ยฮะ
โอ้พัดลมก็ไม่เปิดนะครับอาจารย์